ครับผมเพจ Double T วันนี้ภูมิใจเสนอนะครับ Honda City ปี 2016 นะฮะในรุ่น standard เลยนะครับวันนี้รถที่เรานำมาวันนี้ต้องบอกเราคัดสรรมาให้ลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะ ดูแล้วว่าสภาพคันนี้เป็นยังไง ภายในภายนอก วันนี้เราดูภายนอกกันนิดนึง ภายนอกเห็นไหมสีเดิมบางทั้งคัน ต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของเก่ารักษามาก นะแต่เนื่องจากที่ขายเพราะว่าเขาต้องการรถไฟฟ้าเทรนใหม่ <laughs> ครับ Honda City ตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มตลาดที่เน้นเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ คู่แข่งในการตลาด Vios กับ Honda City แตกต่างกันเรื่องเดียวคือเรื่องของการ ดีไซน์ภายในห้องโดยสาร ซึ่งรุ่นของ Honda จะเน้นเรื่องของความโอ่อ่านั่งสบายกว่านะตัวนี้จะเป็นรุ่น Minor Change นะไฟท้ายไฟหน้าจะเป็นไฟยาวหมดแล้วนะฮะสวยงามมากนะฮะ เป็นรถที่เหมาะกับ ยุคปัจจุบันนี้เลย เพราะเนื่องจากเรื่องของราคาน้ำมัน E85 รองรับได้แล้วคันนี้นะครับผมทำให้ผู้ที่ซื้อไปใช้นี่บอกเลยว่าประหยัดแน่นอนนะครับผมด้านข้างจะมีเรื่องของ side visor เป็นกันสาดด้านข้างมีให้กันในกับตัวรถเลยนะครับผม ด้านข้างจะมีไฟเลี้ยว อยู่มุมแก้มนะฮะ ตัวยางก็ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไปได้ปีกว่าเอง จะเห็นนะฮะเป็นยางปี 2020 เลยนะครับผม 2020 เลย ซื้อไปใช้งานได้เลยพร้อมใช้ทันทีนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องของว่าซื้อไปแล้วจะต้องไปทำอะไรต่อ นะครับผม วันนี้เรามาดู ด้านนอกเสร็จเดี๋ยวเราพาไปดูภายในรถว่าในรถคันนี้ ภายนอกสวยอย่างเดียว มันตอบโจทย์หรือยังไปดูภายในว่าภายในมันตอบโจทย์หรือยังครับผมเชิญเลยครับ ภายในนะครับผม Honda City คันนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบการออกแบบภายใน ซึ่งบอกเลยว่า ตอบโจทย์นะฮะว่าออกแนวสปอร์ตสวยนะอุปกรณ์ การใช้งานของตำแหน่งต่างๆ เหมาะนะใช้งานแล้วเราดูไม่ต้องเอื้อมมือมากอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมวิทยุเป็นวิทยุที่สามารถรองรับ USB นะ USB ได้เลย และสามารถมี Bluetooth Audio ได้ด้วยนะครับผม คันนี้ข้อดีคือ ลูกค้าที่ซื้อไปใช้สบายใจได้ครับผม รถคันนี้เช็คห้างตลอดระยะต่อไปอยู่ที่ 78,000 ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 74,000 นะครับผมต้องบอกว่าเหลือใช้ได้เลยซื้อไปใช้อีกสักพักหนึ่งยังถึงจะต้องเข้าศูนย์อีกทีหนึ่งนะหน้าจอเขามีความพิเศษคือตัวบอก การสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตรนะ ตั้งนาฬิกาบอกกิโลหลักนะครับผมจะมีให้ลูกค้ารู้สึกเวลาขับขี่จะได้รู้สึกว่า รู้ว่ารถคันนี้ประหยัดแค่ไหนนะตำแหน่งตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ automatic นะครับผม นะตำแหน่งคันเบรกมือนะพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้ สุภาพสตรีชอบแต่งหน้านะครับ มีให้หมดนะครับผมมีช่องแต่งหน้านะครับผม ต้องบอกว่าพร้อมใช้งานเลยกระจกปรับลดแสงนะด้านข้างกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานใช้งานปกตินะครับผมเนื่องจากเป็นรถใหม่อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวล พร้อมใช้งานแน่นอน ตัวเบาะเป็นเบาะที่มาจากโชว์รูมนะโชว์รูมคันนี้ด้วยความ ที่เป็น Honda ได้มีการแต่งติดตั้งเพิ่มให้เป็นเบาะหนัง ซึ่ง นั่งสบายมากนุ่มนะข้อดีอีกข้อหนึ่งของ Honda City คือ ห้องโดยสารด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังครับผม ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เมื่อกี้จากตำแหน่งที่ผมขับรถคันนี้มานะฮะใช่ผมนั่งปกติความสูง 173 กิโล103 เซนติเมตร นั่งเหลือเลยสบายมาก เห็นไหมนั่งแบบสบายๆเลยผมเหยียดตัวยังนอนถึงสุดยังได้ฮะนอนสบายมาก เดินทางไกลต้องบอกเลยว่าสบาย ผู้สูงอายุไม่ต้องกังวลฮะเบาะตัวนี้หนามากนุ่มสบายนะภายในห้องโดยสารด้านบนเหลือเยอะแอร์เย็นปกตินะครับผมต้องบอกว่าเป็นข้อดีของรถ Honda เลยว่าแอร์ดีห้องโดยสารสวยนั่งสบายนะครับผม นี่คือจุดเด่นของเขาเลยรถรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับผม ด้านท้ายต้องบอกเลยว่า เป็นรถซิตี้คาร์ที่ห้องเก็บสัมภาระใหญ่มาก นะเก็บถุงกอล์ฟได้ แล้วฮะแล้วก็ด้านล่างอีกอย่างหนึ่งคันนี้ภูมิใจเสนอเลยยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยครับผมเป็นยางใหม่เลยยังมีดอกมีเข็มครบทุกอันเลยเห็นไหม เป็นยาง temporary ยางใช้งานต่อเนื่องยาวๆได้เลยครับผม โอเค อันนี้ด้านหลังเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า เชิญเลยครับ ฝากระโปรงหน้ารถเปิด ห้องอันนี้ผมบอกเลยฮะ รถเราเป็นรถที่เลือกจริงๆเราไม่ได้มีการย้อมอะไรทั้งสิ้น ทั้งหมดที่เห็นนี่ผมไม่ได้ทำอะไรกับห้องเครื่องเขาเลยมาอย่างนี้เลย standard เลยครับผม ดูสังเกตว่าทุกอย่างมุมทุกอย่างจะเดิมหมดเลยสังเกตไหมฮะ เดิมหมดรถคันนี้ต้องบอกว่าไม่มีคำว่าชน หนักอะไรทั้งสิ้นเลยฮะภายในนี่คืออาการปกติของรถคันนี้เลยนะแบตเตอรี่ มีแผงกันความร้อนจากโรงงานปกติครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์จะรู้แล้วว่าเครื่องยนต์ทำงานปกติ สวยครับถือว่าใครที่ได้รถนี้ไปคุ้มค่าแล้วครับ กับการหารถซิตี้คาร์ ในราคาไม่เกิน 400,000 คุ้มมาก ครับผมวันนี้เพจ Double T ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ